มาสด้าปรับกลยุทธ์ทางธุรกิจสู่การเติบโตแบบยั่งยืน ยกระดับคุณค่าแบรนด์ ดูแลลูกค้าแบบพรีเมียม ตั้งเป้ายอดขายปีนี้ทะลุ 40,000 Mazda Sales ประเทศไทยจัดงาน 2022 Mazda Business Review and Way Forward ภายใต้ธีม ท้าทายความสำเร็จอีกขั้น สู่อนาคตที่เป็นไปได้ หรือ Challenge to the New Possibilities พร้อมเปิดเผยถึงผลสำเร็จในการดำเนินธุรกิจประจำปีงบประมาณ 2564 ตัวเลขยอดขายทะลุ 35,654 คัน ครองส่วนแบ่งการตลาด 4.5% โดยเฉพาะรถยนต์นั่ง Mazda 2 ยังคงครองใจลูกค้ามากที่สุด ด้วยยอดขายเกือบ 20,000 คัน Crossover SUV Mazda CX-30 และ Mazda CX-3 รวมกันกว่า 12,000 คัน
ขอบคุณนะครับพี่ๆสื่อมวลชนนะครับที่ให้การสนับสนุน Mazda นะครับมาโดยตลอดนะครับ ผมเองก็ อยู่กับ Mazda Sales มาทั้งหมด 7 ปีนะครับก็เป็นอีกมิติหนึ่งที่ผมจะก้าวขึ้นสู่เป็นประธานที่ปรึกษานะครับซึ่ง Mazda เองเป็นแบรนด์เล็กๆนะครับแต่เรามีสปิริตนะครับในเรื่องของ One Team เกิดขึ้นยังไงผมต้องฝากนะครับทางพี่ๆสื่อมวลชนนะครับให้การสนับสนุน Mazda ตลอดไปครับ
สำหรับในปีงบประมาณ 2565 นี้ Mazda เตรียมบุกตลาดรถมือสองด้วยการเปิดตัวธุรกิจใหม่ Mazda CPO Certified Pre-Owned นำเสนอรถยนต์ใช้แล้วคุณภาพดีให้กับลูกค้า เพื่อเป็นช่องทางให้ลูกค้าได้นำรถเก่ามาเทรดอิน ซึ่งเป็นการกระตุ้นให้เกิดการซื้อซ้ำหรือซื้อเพิ่มเติม ภายใต้กลยุทธ์ Trade Cycle Management ซึ่งลูกค้าได้ประโยชน์สูงสุดจากการครอบครองรถยนต์ Mazda ที่ผ่านการตรวจสอบอุปกรณ์และชิ้นส่วนกว่า 100 รายการ ผ่านมาตรฐานและการรับรองจาก Mazda Sales ประเทศไทย ซึ่งโครงการ Mazda CPO จะเป็นการยกระดับมูลค่ารถ Mazda มือสองในตลาด รวมถึงเสริมความแข็งแกร่งให้กับแบรนด์ และสร้างความเชื่อมั่นให้ลูกค้าได้ดียิ่งขึ้น ปัจจุบันเปิดดำเนินการแล้ว 9 แห่ง ปีนี้ตั้งเป้าขยายเพิ่ม 18 แห่ง และจะเพิ่มขึ้นเป็น 38 แห่ง ภายในปี 2568 ครอบคลุมทั้งในกรุงเทพ ปริมณฑล และต่างจังหวัด นอกจากนี้ Mazda ยังได้ทำการปรับกลยุทธ์การบริหารธุรกิจสู่ความยั่งยืนด้วย Retention Business Model เน้นสร้างคุณค่าของแบรนด์จากการบริการ ยกระดับการดูแลลูกค้าระดับพรีเมียม ด้วยโปรแกรม Privilege ตั้งเป้าปีนี้ยอดขายทะลุ 40,000 คัน เติบโตเพิ่มขึ้น 15%
ปีที่แล้วเรามียอดขายเกินกว่า 35,000 คันนะครับก็ลดลงเล็กน้อยจากปีก่อน แต่ว่าอย่างที่ทราบกันดีว่าเราเน้นในส่วนของรุ่นที่เป็น SUV ที่เรามีการเปิดตัวแล้วก็ปรับเปลี่ยนผลิตภัณฑ์อย่างต่อเนื่องนะครับปีที่แล้วก็ สามารถเพิ่มยอดขายในกลุ่มของ SUV ขึ้นได้ ปีนี้เองเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องของการที่จะพัฒนารูปแบบธุรกิจการบริการเพิ่มขึ้นนะครับก็จะมีการเปิดตัวขยายธุรกิจในรูปแบบของการบริการในหลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวการขยายศูนย์บริการตัวถังและสีครอบคลุมทั่วประเทศนะครับแล้วก็การเปิดศูนย์บริการและโชว์รูมรถเก่ารับรองมาตรฐานของ Mazda หรือว่า Mazda Certified Pre-Owned นะครับหรือว่าเรียกง่ายๆว่า Mazda CPO นะครับก็จะเป็นโชว์รูมและศูนย์บริการรถมือ 2 ตามมาตรฐานของ Mazda ที่จะขยายต่อเนื่องไปจากปีนี้ ยังมีในเรื่องของการพัฒนาระบบสื่อสารบนแพลตฟอร์มนะครับดิจิทัลที่เราจะเอาเข้ามาใช้ในการสื่อสารกับลูกค้ารวมถึงการโครงการสิทธิประโยชน์ที่จะมอบให้กับพิเศษเฉพาะลูกค้า Mazda เท่านั้นนะครับวันนี้เราได้มีการจัดโชว์นะครับจัดโชว์รถ MX-30 ซึ่งเป็นรถไฟฟ้ารุ่นแรกของ Mazda นะครับแต่ว่าเรายังไม่มีกำหนดการในการเปิดตัวนะครับเราเป็นการโชว์เพื่อให้ยืนยันว่า Mazda กำลังพัฒนารถไฟฟ้า แล้วก็รถพลังงานไฟฟ้า แต่ว่าเราจะเปิดตัวหรือว่าจะทยอยเปิดตัวรถพลังงานไฟฟ้าหรือเราเรียกว่า XEV นั่นคือรถที่ประกอบไปด้วยรถไฮบริดรถ Plug-in Hybrid รถ Range Extender นะครับรวมถึงรถพลังงานไฟฟ้า 100% นะครับก็จะเป็นขั้นเป็นตอนในรูปแบบของ Multi Solution นะครับรถไฟฟ้านั่นเองก็อยู่ในแผนการพัฒนานะครับวันนี้ก็นำรถไฟฟ้า MX-30 รุ่นแรกของ Mazda มาให้สื่อมวลชนได้ชมนะครับแต่ยังไม่มีแผนเปิดตัวครับปีนี้อย่างที่เรียนนะครับเราก็ยังคงที่จะพัฒนานะครับปรับเปลี่ยนเพิ่มมูลค่าหรือว่าเพิ่มอุปกรณ์มาตรฐานต่างๆ หรือว่ามีการอัปเกรดต่างๆ ตามเวลาที่เราตั้งแผนเอาไว้นะครับในปีนี้ก็จะเป็นเรื่องของกลยุทธ์ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อให้รถ Mazda เป็นรถที่คุ้มค่า แล้วก็ดีกว่ารถในคลาสเดียวกันนะครับปีนี้เราตั้งเป้าที่ยอดจำหน่ายอยู่ที่มากกว่า 40,000 คันนะครับจะยังไม่ได้กำหนดเป็นเป้าหมายชัดเจนขอรอดูสถานการณ์ตลาดอีกทีหนึ่งนะครับผลกระทบจากโควิดและก็อื่นๆนะครับก็ตั้งเป้าที่มากกว่า 40,000 คันครับ